กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกมมังกรหยก2นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองกันอีกแล้วนะจ๊ะผมมีตั๋วสุ่มธรรมดา6นี่เลยคือนี้แล้วก็ตั๋วสุ่มอันนี้อีก11ใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วสุ่มพิเศษอันนี้มันจะมีโอกาสออกเอี้ยกล้วย เอาเอี้ยงงแล้วก็ตัว ราชครูกงจักรทองนะจ๊ะแต่โอกาสมันจะเพิ่มกว่าไอตัวอันนี้นะอันนี้มันจะแบบว่าสุ่มแบบจับทั่วๆไปแต่อันนี้มันจะมีโอกาสออก E3 ตัวเนี้ยมากขึ้นแต่ผมต้องไปซื้อก่อนเลยนะครับ ตัวที่ผมอยากได้เลยนะคือตัวอะไรวะ ใต้ซืออะไรนี่เนี่ย มันเป็นตัวพาตัวฮิวอ่ะ ผมจะซื้ออันนี้5อัน 2,800 นะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัวที่ผมอยากได้กันผมขาดตัวอ้าวกดผิดผมขาดตัวระดับ S เนี่ยอีกแค่2ตัวเท่านั้นเอง ผมก็จะมีครบทุกตัวแล้วนะ EP นี้เราต้องเอาให้ได้แต่ถ้าได้ตัวซ้ำมามันก็ดีไงจะได้เอาไปอัพเลื่อนขั้นนี่เลย อีกเต็งใต้ซือนี่ผมต้องการตัวนี้มากเพราะว่า skill มันเป็น skill รักษาไงทีมผมขาดตัวรักษาแต่มันก็มีอยู่เนี่ยแต่มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยที่ผมอยากได้มากเลยคือตัวฮิวดีมากแล้วก็ตัวอึ้งชิกงไงตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยผมอยากได้มากเลย แต่มันไม่ได้สักทีนึงเลยเก็บดอง scroll ไว้สุ่มวันนี้โดยเฉพาะเลยนะพูดง่ายว่าต้องเอา E2 ตัวนี้ให้ได้ ถ้าได้มาผมจะเอามาแทนตัว นี้1ตัวแล้วก็เอาจิวแป๊ะทงออกนะจ๊ะถ้าได้นะแต่มันขาดอีกแค่2ตัว ยังไงมันต้องได้สกอร์รวมก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ6 11 5 22ใบ แต่ตัวหยกอันนี้ผมก็มีอยู่720แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ต้อง แลกแต่ไม่รู้ว่าในนี้มีเปล่า มีอึ้งชิกงมี อีกเต็งมีอ๋อได้อยู่ได้อยู่ มาเรามาสุ่มกันดีกว่า ก็ขาด2ตัวนะตัว S เปิดไอตัวสกอร์ธรรมดาไปก่อนเลย เผาหัวเล่นไป6ครั้งอย่างนี้ถือว่าไม่ได้ตัว S นะ สุ่มต่อไป นี้ธรรมดา ธรรมดาแต่ถ้าได้ตัวซ้ำเราจะได้หยกเพิ่มไง เห็นไหม ได้กำไรหยก ไหมได้ทีละ20 20 30โอเคโอเคเลยแหละมาไฮไลท์ของเราแล้วสกอร์นี้มีอยู่11ใบเมื่อกี้เราก็ได้เผาหัวไปแล้วไม่ได้อะไรเลยอันนี้เนี่ยของจริง เลื่อนเมาส์ออกมาก่อนของจริงโอ้โหของจริงเกลือไปแล้ว โอ้โห เอล้วนๆ ไป มันต้องแบบประตูเปิดสีทองปึ๊บ แม่งหลอกแม่งหลอกเหมือนจะมีทอง ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะระดับ S อะถ้าได้นี่ผมมีครบแล้วนะ ไม่อยากเอาหยกไปแลกไม่อยากเอาหยกไปแลกเลย โอ้โหแม่งไม่ได้ออกว่ะ โอ้โห เกลือทั้งนั้นเลยวะเพื่อนๆ เค็มดีสีไม่ตก โอ้โห อย่างเงี้ยเนี่ย ถึงเขาเรียกว่าเกมแบบสุ่มกาชาของจริง มันต้องแบบนี้ เหลืออีก7ครั้ง ปับ แบบนี้ได้ตัวเอส เอ้ย โอ้โห ได้ตัวที่ผมไม่ได้เล่น แต่ได้มาก็ดี เอาไปอัพ เลื่อนขั้นได้ เหลืออีก6ครั้ง โอ้โห ไม่ให้เกลือมาดีจังเลย 1,400แล้ว สงสัยต้องเอาตัวหยกไปแลกจริงๆซะมั้ง ถ้าต้องแลกผมขอเอาตัวอีหลวงจีนก่อน ตัวฮิวอะ โอ้โห เกลือ เกลือดีจัด เกลือดีจัด อย่าบอกนะ 11 ครั้งมึงให้เอสกูตัวเดียวเนี่ย เหลืออีก3ครั้ง 3ครั้ง ตอนนี้เหลือ2แล้ว โอ้โห สุดยอด โอ้ สุดยอดจริงๆ เหลืออีก2ครั้ง ไม่อยากดู ไม่อยากดู โอ้โห กินน้ำก่อนเลย ถึงก็กินน้ำก่อนเลย 10 ครั้ง ได้ตัวเอสมา 1 ตัว 1 ตัวจริงๆ ครั้งสุดท้ายของตั๋วสุ่มอันนี้นะ โอ้โห สุดยอด เป็นไง อย่างเงี้ย ถึงเขาเรียกว่ากาชาของจริง สุ่มแล้วมันต้องได้เกลือแบบเนี้ย ของจริง 11 ครั้ง ได้ตัวเอสมาตัวเดียว ต่อไปคืออันนี้อันสุดท้ายแล้ว สุ่มพิเศษ 5 ครั้ง 25 ตัว มันจะการันตีโอกาสออก E3 ตัวเนี้ยเพิ่มมากขึ้น แต่ผมต้องการไหมก็ต้องการเอี้ยก้วยอยู่นะ แล้วก็ราชครูกงจักรทองเนี่ยต้องการ จะอีกล้วยว่าอ่านผิดอีก เอี้ยกล้วย ถ้าได้มาจะได้เอาเอี้ยกล้วยลงสนามต่อสู้ประลอง เกลือไปแล้ว1ช็อตไร้เทียมทาน เกลือดีจัด เหลืออีก4ครั้งสุดท้าย อย่าบอกนะ สุ่มตั้ง20 ไม่รวมไม่ตั๋วธรรมดา 11 11 กับ 5 16 ครั้งมึงจะให้เอสกูตัวเดียวไม่ได้นะ โอ้โหสุดยอด ถ้าขึ้นแบบนี้สีม่วงไม่ต้องหวังว่าจะได้ตัว S 2ใบสุดท้าย ปั๊บเอ้ยสีทองสวย ตัวอะไรเอียกล้วย ดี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 ยังได้เอียกล้วยมาตวงวะเอาไปกินสักอีอัพเลื่อนขั้นได้ โอ้โหสุดยอดสุดจริงๆ16ใบได้16ครั้ง ครั้งละ5ตัว ได้ตัว S มา2ตัว เพื่อนๆก็คิดดูเอาเรทมันประมาณเท่าไหร่ <sighs> แลก เอาไอ้ตัวนี้มาก่อนเลย หลวงจีนถูกตัววะถูกดิเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน อีเต็งอีเต็ง จอมยุทธ เดี๋ยวเราค่อยมาอัพกันโหดูมันแจ้งเตือนให้อัพเต็มเลย เนี่ยขาดตัว S อีก2ตัวเนี่ย แม่งไม่ให้ต้องใช้หยกไปแลก แลกมา โอ้โหมี1,100ถ้าไม่งั้นถ้าได้อีกหน่อยหนึ่งนะ ได้ตวงเลยเนี่ย ไหนไว้ตัวใหม่อ่ะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เลยที่อยากได้ สุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้กล้วยเจ๋งที่ลงสนามอยู่ออกรบอยู่ก็ไม่ได้อัพ skill ไม่ได้อัพเลื่อนขั้นเลยนะ status เนี่ยถ้าได้ตัวซ้ำมานะสามารถกดพัฒนาได้ เนี่ยพอกดพัฒนาปุ๊บมันจะกลายเป็นบวก1อะไรประมาณนี้นะ เราก็กดบวกไปเลยไอ้พวกที่ได้ซ้ำมาเนี่ย ไม่รู้จะเอาไว้ทำไม ไอ้พวกนี้ที่ได้ซ้ำเยอะมากอ่ะ อันนี้นะจอมยุทธ อัพ พัฒนาไป โคตรเซ็ง16 ครั้งจะต้องเอาหยกไปแลกด้วยนะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายที่มันไข่ตัวไงเดี๋ยวไม่มีปัญหาเพราะว่าหยกเมื่อกี้เรามี1,100ใช่ไหมมันไข่100เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะได้แล้วเพราะเดี๋ยวผมต้องไปดองสกอร์ที่เอาไว้สุ่มนะ ไปดองไว้แล้วค่อยมาเปิดเอาหยกแล้วไม่หวัง ตัวอะไรแล้ว
ขอถามรักคือสิ่งใด
ถ้าได้หยกมาก็
คนจึงยอม
ยัง เอาไปแลกตัวละครได้ไง เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์พัฒนาแม่งไปให้หมด มันจะได้เปิดไอตัวสมุดจอมยุทธด้วย
ข้าคือเทพธิดาจากสวรรค์
เซ็งว่ะ ผมหวังมากอะนะ ดองมาเยอะ เยอะ แต่ถามว่าเยอะไหมมันไม่เยอะ ก็น้อย น้อยอยู่แค่10กว่าใบ แต่มันขาดแค่2ตัว อีกแค่2ตัวเราก็ได้ตัว S ครบแล้ว แต่ตอนนี้เราหยกไปแลกมาแล้ว เราก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ อาทิตย์หน้าเราน่าจะมีตัว S ครบทุกตัวแล้ว ที่เหลือผมก็อาจจะต้องดองสกอร์ไว้เยอะๆ เอาไว้อัพ หรือไว้กดสุ่มเพื่อหาตัว ละครมาเอามาเลื่อนพัฒนาเอาแบบเนี้ย ถ้ายิ่งพัฒนาเยอะไอตัวสมุดจอมยุทธอะไรนะเราจะได้เปิดได้ โอ้ยตัวนี้ได้เยอะวะ
ไร้ขีดจำกัด
แต่ตัวระดับ A มันก็ดีนะ แต่ผมไม่ชอบไง ผมติดความเท่อะไม่เท่ผมไม่เล่นไง
ฝ่ามือเหล็กปรากฏไร้ผู้
เก่งไม่เก่งไม่รู้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก ถ้าใครจะแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะจ๊ะ ไปจัดทีม เอาไอ้ตัว เอาออกเพราะว่าเราต้องเอาหลงจีนเข้าหลงจีนแล้วอยู่ไหนวะ หลงจีน นี่อยู่นี่ พลังอะไรจะหายก็ปล่อยไปก่อน จิวแปะธง เอาเอี้ยกล้วยใส่ไหม ไม่เอี้ยกล้วยเราได้อัพไปแล้วเนาะ อันนี้มาเป็นผนึก เอี้ยกล้วยเป็นใบ ทีมเรามีบอร์ด2ผนึก1รักษา ถ้างั้นเอาตัวจิวแปะธงออก เอาเอี้ยกล้วยใส่ไป มันมีจัดสามารถจัดได้หลายเซตไง ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพื่อนๆ โคตรเซ็ง ต้องเอาตัวหยกไปแลกนะ ที่จริงมันไม่น่าให้เอาหยกไปแลกหรอก มันต้องสุ่มได้มั่งแล้วขนาดเนี้ย ไปดีกว่า ก็วันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดและผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครจะมีข้ออะไรแนะนำก็สามารถแนะนำผมมาได้เลยนะว่าจัดทีมอะไรยังไงนะครับ แต่ผมติดความเท่ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ